เอ็นดูความน่ารักน้องทะเล ลูกพ่อตูนบอดี้สแลมและแม่ก้อย ที่ได้ไปดูคุณพ่อเล่นคอนเสิร์ต และตะโกนเรียกพ่อพ่อ น่ารักมาก โดยคุณแม่ได้ถ่ายคลิปและโพสต์ผ่านอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นพาน้องทะเลไปดูพ่อตูนเล่นคอนเสิร์ต พร้อมติดแฮชแท็กกำลังใจของพ่อพูดในใจ 1 ปี 5 เดือน น้องทะเล คุณแม่ได้โพสต์ออกไปก็ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างมากดไลค์รัวๆ ชื่นใจแทนคุณพ่อจริงๆ เอ็นดูมากๆ